กับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนจ้ายายหวีพาเลาะวันนี้จะพามาเก็บผักพี่น้อง ผักแมงลักพี่น้องยายหวีอันผักอีตู้จ้ายายหวีสิอันเอาไปแกงอ่อมพะนะ จ้ากินได้ยะ จ้าส้มดอกไม้งามๆพี่น้อง เอาไปแกงอ่อมพี่น้อง บรอกโคลียายหวีพี่น้องบรอกโคลีปีนี้ได้ผลอันเดียวจ้าอันนี้แมงวันจอกินเบิดนี่พี่น้องนี่ แมงวันจอกินเบิดปีนี้จ้า อันนี้พันได้ติดดอกพี่น้องหรือสิบ่ออกว่าจากแต่ว่าอันนี้สิออกอยู่นี่ ไอ้ดอกกระหล่ำจ้าอันนี้บ่ออกหรอกพี่น้องนี่ อันนี้ก็บ่แน่ใจพี่น้อง แมงวันจอกินพี่น้อง มาจ้าพี่น้องมามาเก็บอันผักอีตู้เฮาพี่น้องผักอีตู้ไปใส่แกงอ่อมจ้า อ๋อพี่ ไอ้วีว่าสิเก็บไปพี่น้องบ่ได้ก็บ่ได้เก็บไปจักเที่ยพี่น้องตื่นก็สวยๆพี่น้อง ตื่นก็สวยๆนี่ยายวีเก็บไปละรอบนึงจ้า ว่าสิเก็บไปเพิ่น บ่ทันได้เก็บจ้านี่ พี่น้องนี่โหระพายายวีงามคักเนาะบ่ได้ใส่ก๋วยเตี๋ยวจ้า บ่ได้ใส่ก๋วยเตี๋ยวกินกับก๋วยเตี๋ยว ทากก็ยังอยู่เด้อนี่เบิ่งทรงนี่มันมากินอยู่นี่จ้ะนี่ ทากก็ยังอยู่เด้อนี่ อันนี้ผักอีเลิศจักสิติดบ่ติดบ่ล่ะพี่น้อง เก็บไปแมงลักพี่น้อง พี่น้องเห็นว่าจ้านี่ผักอันนี้ ผักไอ้ กุ้ยช่ายนะจ้า ดอกกุ้ยช่ายยายวีเก็บไปผัดหลายอยู่นะพี่น้อง เก็บไปผัดหลายผักแป้นนะจ้าพี่น้อง ผักแป้นแห้งตัดแล้วมันแห้งออกจ้าพี่น้องนี่ แห้งปง เก็บไปใส่ตู้เย็นไว้หลายช่ออยู่นะ ผัดได้ใส่ตับเนาะพี่น้องเนาะ เอาไว้ถ้าเอาแนวปีหน้านำจ้าพี่น้อง จ้า เก็บผักในสวนกินพี่น้องจักหน่อยก็หนาวแล้วจ้าสิงหามาแล้วเห็นบ่ ดอกกุ้ยช่ายพี่น้อง โหระพาพี่น้อง โหระพาสวยๆจ้าพี่น้อง เมื่อคืนนี้วีเก็บไปกินอันกับอันก๋วยเตี๋ยวจ้า เลิกงานมาเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวกิน มาพี่น้องเก็บไปแมงลักกัน แมงลักงามๆเลยจ้าพี่น้อง อันนี้สิเหลือไว้พี่นกจ้ะพี่น้อง พี่น้อง ไม่ได้ไปหาเราจะเทียอยู่ ไปแล้วรอบนึงยังกระเทียมดองดองกระเทียมไว้ท่านเดียวไปบ่มีโหลใส่ให้เรา โหลอันเลิกงานแล้วมันก็ค่ำพี่น้องเลิกทุ่มครึ่งเนาะ มาฮอดบ้านก็สองทุ่มกว่าจ้ะ เลยย่างไปขึ้นรถเมล์ เก็บพี่น้องนะจ้ะรีวิว รีวิวเก็บไปรอบนึงแล้วก็แต่ถ่ายเอ้ยถ่ายวิดีโอก่อนเถอะดอกก็เลยมารีวิวให้พี่น้องเบิ่งพร้อม ไปไปเก็บบักอันซูกินี่เฮาวันนี้พี่น้อง บักซูกินี่ ยายวีบ่เห็นจ้ะตอนแรก อันนี้หอมเปรย์พี่น้องหอมเปรย์ หอมเปรย์ แมงจันมักกัดพี่น้อง เก็บหอมเปรย์ด้วยจะใส่ออมเนาะหอมๆพี่น้อง เอสละมีตัดฉีดยามาแล้วเป็นวินเป็นเวียนอยู่นะพี่น้องยังเป็นวินเป็นเวียนอยู่จ้ะมื้อนี้ที่ ฉีดวันเสาร์วันศุกร์ มื้อนี้วันอังคารห้าหกมื้อแล้วยังเวียนเวียนศีรษะอยู่เลยจ้ะพี่น้อง ยังวินเวียนอยู่เลยพี่น้องนี่ นี่จ้ะพี่น้อง จ้ะไปไปเก็บปักสุกินี่เฮาพี่น้องใส่แกงอ่อมแซ่บๆจ้ะผักแพรวจักหน่อยเนาะพี่น้อง ผักแพรวงามๆจ้าพี่น้องปีนี้บ่หลายแต่ว่ากระดกอยู่นะจ้าพี่น้องเห็นบ่ หอมเปรย์ยายวีปลูกล่าสุดจ้ะนี่ หอมเปรย์ปลูกล่าสุดเอามาเหน็บไว้ ใส่แกงอ่อมหอมผักแพรวงามๆจ้าพี่น้อง พี่น้องนี่ฟักทองจ้าฟักทองคงสิบ่ใหญ่ละมั้งฟักทองน้ำเต้าจ้ะนี่ พอได้เก็บยอดมันไปใส่อันนั้นเนาะนี่เนาะ บ่ใหญ่ดอกจ้าเบิ่งทรงแล้ว ปีหน้าจังปลูกใหม่จะซื้อมาแล้วเอาเนี่ยในมันมาไว้พี่น้อง ไปวีเมื่อวานฝังไว้ ฟักทองจ้ะ ถั่วพุ่มจ้ะพี่น้อง ถั่วพุ่มจ้ะ วีเอาไว้เอาแนวปีหน้านำพี่น้อง พวกนักกีฬาก็มาเล่นบอลพี่น้องพี่ ดาเล่นบอลแดดดีดีแต่ว่าลมวีวีพี่น้อง แดดดีว่าบ่ายสองบ่ายสามฝนสิตกว่าซั่น จ้ะมื้อปีนี้ค่ะพี่น้องปีนี้ได้ผลหลายสุกินี้มันมักแดดพี่น้องเอาไป เคยเอาไปปลูกไว้ทั้งพุ่นบ่มีแดด เออมันบ่มีแดดจะเอามาไว้ทั้งนี้ปีนี้โอ้น้ำปักซ้ำพี่น้อง น้ำปักข่อยซ้ำเดี๋ยวเด้อพี่น้องเด้อ น้ำบักสุกินี้นะจ้ะเขาบ่ได้ใส่ถุงมือ ข่อยบ่เห็นพี่น้องมึงบักสุนิสุกินี้แก่แล้วหน่วยใหญ่ยักษ์เด้อจ้ะพี่เห็นบ่ ยังหน่วยน้อยสุดเดี๋ยวเด้อข่อยหาเบิ่งเหงามันก่อนพี่น้อง หน่วยบักใหญ่เลยจ้ะพี่ พอดีได้ใส่แกงอ่อมจ้ะพี่น้อง กินทั้งตำบลเลยจ้ะนี่หน่วยบักใหญ่ยักษ์เลยหน่วยบักสุกินี หนึ่งคืบ สองคืบครึ่งพี่น้องเพีย ความใหญ่ความยาวกีฬาเขาเมียเขาเมีย เขาเมีย ลำโตทอกีฬาเลยจ้ะพี่น้องป๊าดหน่วยบักใหญ่ยักษ์จ้ะ พี่พี่น้องเบิ่ง ลำโตซ้ำกีฬาเลย เป็นกิโลมั้งนี่จ้าใหญ่ยักษ์อีหลีจ้าพี่เห็นบ่ โพดโพเนาะพี่น้องเนาะ แกงอ่อมสิเครื่องอ่อมเครื่องนึงพี่น้อง อ่อมเครื่องนึง โอ้ยยายหวีบ่เห็นตอนแรกกัน หน่วยใหญ่ยักษ์จ้า หน่วยใหญ่คักอีหลีเด้อพี่น้อง เบิ่งเทียบใส่ๆล่ะ เปียอาจจะแก่พี่น้อง อาจจะแก่จ้าเบิ่งถังน้ำข่อย สองคืบครึ่งก็แล้วกันเด้อน้องเบิ่งพุ่นน่ะ โพดโพเนาะ โอ้ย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  จ้า ออกตุลีบ่ใส่พี่น้อง โพดโพว่าจ้า ไปยายหวีสิไปแกงอ่อมพี่น้อง มาคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ยายหวีนำเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์จ้า